สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันทุกวันด้วยถ้อยคำชวนคิดและแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง COMMUNICATION การสื่อสารแบบมืออาชีพ สร้างผลลัพธ์ ทุกท่านครับ เขาบอกว่าในฐานะของการเป็นบุคคล การบุกเป็นบุคลากร การเป็นผู้นำ การเป็นเจ้าหน้าที่ รวมถึงในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันนั้น เขาแนะนำให้หลีกเลี่ยงการสื่อสารเชิงลบครับ คำพูดลบๆ อารมณ์ลบ ความคิดลบ แต่เราควรจะมีจิตใจที่สงบ เยือกเย็น สุขุม นุ่มลึกเป็นที่ตั้ง มันจะทำให้เกิดมีศิลปะการสื่อสารที่งดงามตามมา เป็นคนที่น่าฟัง น่าสนใจ มีพลังเกิดประโยชน์ครับ จึงเป็นที่มาก่อนคำว่า COMMUNICATION นั่นคือการสื่อสารในภาพกว้างใช่ไหมครับ เขาบอกว่าก่อนพูดพิมพ์โพสต์ ควรมีสติในการทบทวนถึงความถูกต้องและเหมาะสมอยู่เสมอ ต่อมาคือให้ใช้ภูมิปัญญาให้ควบคู่พร้อมกับความรู้นะครับ ใช้ควบคู่ในการสื่อสารจะยิ่งทรงพลัง คำว่าภาษาอังกฤษนั่นก็คือ wisdom นะครับ แปลว่าปัญญา มันมีคุณค่ามากกว่าคำว่า knowledge หรือคำว่าความรู้มากยิ่งนะครับ คนหลายคนมีความรู้หรือ knowledge แต่ปราศจากปัญญาหรือ wisdom ก็สร้างความเสียหายให้กับตัวเองและองค์กรหรือสังคมมามากมายนัก แต่ถ้าหากว่าเราใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิตโดยมีความรู้เคียงคู่ควบคู่กันไป จะก่อให้เกิดทั้งข้อมูลแนวทางแรงบันดาลใจ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้คนสังคมหน่วยงานองค์กรและประเทศชาติเป็นยิ่งนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดตัวของเราเองเนี่ยก็จะมีคุณค่าและมูลค่าไปด้วย ฉะนั้นเพียงพัฒนาตัวเองไม่หยุดครับ ด้วยการบริหารจัดการตนเองเพิ่มพูนปัญญาให้มากนะครับ ศึกษาเรียนรู้ ฟัง คิด พูด อ่าน เขียน มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นตลอดทุกวินาทีบนโลกใบนี้ ดังนั้นขออนุญาตบอกว่าการสื่อสารแบบมืออาชีพ สร้างสรรค์ผลลัพธ์ที่ดีแก่ชีวิตได้ นี่คือเรื่องราวดีๆที่เรามาแบ่งปันกันอยู่ตลอดเวลานะครับ ช่วงระยะเวลาสั้นๆ สองถึงสาม นาที มีเรื่องราวดีๆจากประสบการณ์ตรงจากเรื่องราวที่พบเห็นจากผู้คนต่างๆได้นำมาแบ่งปัน นี่แหละครับคือศิลปะของการดำเนินชีวิต การดำเนินชีวิตโดยไม่คิดจะฟังใครถือว่าเป็นอันตรายและหายนะอย่างน่ากลัวครับ วันนี้ขอผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ